สำหรับการเจรเิญพระธรรมฐานความสำคัญที่สุดก็โยงยิ่ความเข้าใจถ้าก่ดเราเข้าใจียแล้วผลในการปฏิบัติก็มีผลดีสำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระธรรมฐานไม่มี้มันอเพสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลักกาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นว่าในสมัยองค์สมเด็จตัณสมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จเข้าบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้เป็นลุมรรค แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านทักที่รับฟังจะทำสอนองค์สมเด็จพระจอมใจแล้วก็ไปขมักขาม้นเร่งการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมรามิตที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่าน,น,นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจรารณาไปด้วยเมื่อความเขา้าใจเกิดเช่นคิดก็ตัดกิเลสสมุดเทตบะหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จตัสมาสมพุทจเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องหลับไปใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใหอารมณ์นี้ไปพิจารณาใส้หรวอตามปกติในชาอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลเจนสมุทเกตุบารได้สําสำหรับวันนี้ก็จะขอย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ เพาการพูดเรื่องรูปเสียงริ่งเราเคยสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้สกิลรูปมันดูตัวอย่างที่ท่านเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพายะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วทรงทำจิตเชยงสักตัวเห็น พระพุทธเจ้าตรัพเพียงเท่านี้ราก็พระภาาญญาัยยะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปดูเตรีมัมวิทายานทาจจ่านสำเร็จได้ยังไงท่านนี้เพราะวา่ากำลังใจของพระภาาญญาัยยะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ,จ้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ถ้ามีก็เพราะว่าตามที่ตัหนดว่าพายะเธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกจะงว่าสักแต่ว่ากินก็หมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่าอนัาตานี่เป็นตัวสุดท้ายรูปเป็นอนิจจัง ละความเที่ยงไม่ได้ทุกเป็นทุกครั้งสภาวะของรูปมีการทรงตัวแล้วก็รูปเป็นอนาตามีการสลายโทยเป็นอี่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัจนา,านาณเราฟังอย่างนี้แล้วก็พาใจคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเปรอยีิจังฟังและต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันเปรนิจังมันไม่เที่ยงตรงใช้อารมณ์ครามให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายของคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวยืดส่วนใหญ่ของคนมาเจ็ดคิดอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆุกวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนลึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่ยวยเหือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้เพาามันยังเล็กมีกำลังไม่พอ แล้วต่อมาภายในชาเหล็กคนนั้นคิดความได้คิดหายได้จุดนี้เราควจะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตตนนั้นแตนแรกมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูดเคยช่วยเหลือตัวเองคิดความคิดหายไม่ได้มันก็มันก้อเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน้อยจน่ราทั่งถึ้นความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอนนี้มันเทียงไหมถ้ามันเทียงมันโตขึ้นมันได้ยังไงถ้าอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เพียงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนต็มที่แล้ว ความเชื่อมมันก็เกิดความสุดสมไหลเข้ามาทีละน,น้อยน,น้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามามีความผ่องใสของร่างกายค่อยๆค่อยๆหลายตัวไปมีแต่วความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลาดับยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเ้าหมองปลายกดทัดจนกรทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างามอายุย่างเขวั้ยงสี่สิบห้าสิบดูไม่ได้แล้วลายจป็งคนไม่มีราคานี่รเราเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ให้รูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลใดคือมันตายตัวนี้เราพิจะจรนาในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นนิพพินนายานในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูป ยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนปคนี้ดีรารถนาอยากจะได้เอาเข้ามาเป็นคูเ่เรา้กร่รูปของเราเนีน่ย,ยมันจะเลวมันจะตามขนาดไหนก็ตามจะเืียงจะโทรง่าไรก็ตามเราก็ไม่เคยคิดถึง คิดถึงว่าร,รูปเรามันดีอยู่เสมอไม่เขาว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรก็จะเห็นว่าดีความเสื่อมความโทมมันมีเป็นปกติตามีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิต มันใหม่แล้วว่เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็หินได้โอ้เคยได้ยินเสียงก็พูดเลยตอนนเสมอที่ความเปลี่ยนแปลงของลกูกการสลายตัวของลกูกเป็นอนวัาสตรกขอการดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตางความเป็นจริงก็เพราะใจมันทั่ว ใจมันไม่ยอมรับรับถือความเป็นจริงถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเส้ยก่อนที่เป็นได้คุยปัสสนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถาน เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุมองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุที่ไหนบ้างที่มันมีสภาพเปี่ยนมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติ บางทีท่านนันหลายเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดามีสภาพเพี่ยงเพาความสดใสมันปรากฏมันเป็นธาตุที่มีความเสื่มแข็งมันเที่ยงเพราะความสนใจควาสดใสของใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแก่ใส,สเป็นสำคัญเราลองปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมัน โดยไม่มีการระว,วังษาเพตที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่จะลายตัวไปเ็ราะนละอองมาก่อก็อมีละเอยความแจ่มใสมันเที่ยงมั้ยมันพอตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและใน,นที่สดมากขึ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ เต่มวันนี้เราก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งพบมันดีไหมเพื่อรูปเนี่ยที่เราไปชาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยะึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใชอารมณ์จิตคิดถ้ามันถูกตางที่เรียกว่าสมาธิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ย่างไง พระเดจา้าวารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในที่สุดรูปมันเป็นนาตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจังคือเป็นอารมณ์เที่ยงใจของเราเป็นสุข คือมีอารมณ์เป็นสุขใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวไห้พูดจะปิตบาลีเปล่าความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเรียกว่าสัตว์ที่ตายพันตายแต่กายใจมันไม่มมได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นผมปนิพานมันก็ไม่มีมีสภาพคนใจมันเป็นสภาพเกี่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ถ้าว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ของใส อารมณ์หัวใจอย่าให้มันข่นมมวเพราะเราจะดีห huh. ร er no ือว่าเราจะคว่บมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปพังขมาธรรมามโนเสขามโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเบ่อเบิกฝุดสำเร็จใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ จะเข้าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความรู้สึกสมมอ,สอยู่เสมอว่าเราึดจิตไม่สดกายถ้าเรากายไปนั่งแข่งพอฉันนั่งเด่นนายกว่าฉันยืนเด่นนายกว่าฉันเดิน,น,นเด่นนายกว่าฉันนอนภาวนาเด่นนายกว่าตัวนี้ยิ่งเร็วจัดมันเป็นมานะโถือตัวถื่ตน เป็นการโอ้อวดนำเอาอุปกิเล็กเ e ข้ามา,สาใส่ใจใี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระส,มรสัมมา,าสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทํของเราไม่ใช่ทาเป็นเครื่องเนื่อนท้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่เป็นดังเร็วนอนเร็วกินเร็วเดินเร็วแต่ว่าเร็วนั่นก็คือสารทำจิตให้มันเกิดความเฉลหลาดให้จิตมันยอมรับนับถือขความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพาย,ยะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราต er ัดรูปเป็นหน้าตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปที่กลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วมันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขานิยายนถ้ารูปมันไม่มีสักอย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขานิยานมันจะมีได้ที่ไหนเรื่องั้นเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดทันหรว่าชาติพุทุค้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปมันเกิดนี่เราพูดกันในแนวฟอรียสต์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ควรจะเห็นควรจะเห็น เมื่อเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเจ้าที่มีคันมันตั้งคู่เขาขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจงอยู่ในคันขอมมันดานับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปข่มมัดาภายในก็ถายในคันขอมมันดาคซอมดลูกนี้ก็เพราะที่อาศัย ถ้าเต็มไปด้วยความสกปรกมันชุ่มไปวยเลือดเพระนั้นมารังไข่ที่จะปรากฏเกิดเป็นเด็กเธอรียกว่าหานะมูรติมันจะเป็นตอนเลือดมีผิวบางบางมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่และเจ้าเด็กที่เคยก็ใช้นั่งบนเบาะนั่นแหละเขาเรียกว่าเบา ในบอลนี้ก็ทุ่มไปในเลือดภายในกายเึงไม่ไดเปือนตมลองนั่งคิดเพียงแคภาพว่ามันสะอาดมันสกปรกถ้ามันสะอาดประจําเดือนของคนที่เขาเกิอนลงมามันก็ไม่ต้องล้างม,ามันจะธรรมดความจริงที่เราเรียกว่าประจําเดือนถ้าเขายังไม่ทันมันเ่อดลงมาไข่แตกถึงเวลา เจ้าหานาัมติตัวที่รอางมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปกเกินไปสําหรับร่างกายตรงนี้แต่เราถือว่าสกปกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่เราว่าภายในมันสกปรกเราลองนั่งนะถืว่าไอก,การนั่งคุดโค่แบบนั้นมันสโกนสโดกไหม <c oughs> มันสบายหรือมันมันลำบากรา่ลเอียว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะไปจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็บดในคันมันดาสักชั่วโม,มงไปยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหมถ้าทนได้มันทนแบบอาการฝืนก็เป็นไปตากรมปกติคำว,ว่าทุกประจําจะต้องทน มันมันนั่งด้วยอาการกินแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในในโอ้โวสั่นหัวคลอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระตุกกระต่าย เคื่อนไปเปี่ยวเคลื่อนไปชินเคลื่อนไปเด็กไม่มีความสุขแล้วคนที่จริงคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดาจะบอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานไม่เคลื่อนเพราะมีความทุขบางคนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจเอาท่านมารดาบอกคนเด็กแข็งแรงมันดิกันได้เป็นอันว่าเจ้านั่นตอนทุกข์ก็ความเข้าใจผิดเขาท่านหม่ี่มันทุกข์มันต้องอยู่ในท้องชาติภุตขานใครมันทุกข์ในกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายไปแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้อย่างไง ี่เมื่อคลอดจากคันมันดาออกมาแล้วสร้างกายที่อยู่ในคันของมันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอ,อบอุ่นพอคลอดออกมาจากคันมันดากัประกาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจแขวาร่างกายก็เตะม่ปด้ความแสบเจ็บต้องร,อรอออง้องเด็กร้องมาหมอทั้งแย่บางคนชมไหมต้าเด็กคนนี้ดีเสียงออกมาร้องชาเสียงหลงังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนั้นแบ,บกายมากทมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอทานแย่สมัยโบร,ราณก็ออกมาใหม่ๆเลือดติดใจรื้ออาบตามใหม้มันสะอาดไม่ก็เลยหนาวใหญ่สมัยโบร,ราณนี้เพราะปัจจุบันมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียนสมรีเข้าไปห่อตัวทันที่อรักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วเราพูดกันแค่ในคันเท่านั้นชาดีพุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดจีบตั้งมันก็ความทุข์อย่างนั้นท่านเราจะจะแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไมหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ระเมิดทำลายความดี ให้จะไหลไปทรงความั่วเข้าไว้หลงไหลไปฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก,ะก็อรการมณ์ที่เกิดขึ้นวบริกรรมมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดี่มีสุดหรือว่าเรามีความโลภโกทโทรธการในรัพ์สิ่ง ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉลา่และทัย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขในทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขส่วบ้างก็อาศัยมันแต่ว่าพร้อมมที่มันจะเราอาศัยมันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระว่างความของแห่ง เป็นอันว่าตายแล้วแบกสันไปไม่ได้ป่วยไข้ไม่สมบายมีอารมณ์มันทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้แลวเราก็คบกับความโกรธความเจมบาวดที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตาการเีและอารมณ์ขรอนี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายก็ต้องม่พวกคุณภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดจะไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในใครข้อมันดาหาที่สุดที่ได้ นี่เป็นนั้นว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคําว่าอดิจังและคำว่าทุกขังในเวื่องตนมันยังไม่หมดยังไม่หมดแั่ความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดชิเลตได้อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญาถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผลดีไม่ดีก็ ปัญญาความจำเนีย่ยไปโอ้โอดสบายเขากลายเป็นคนมีชีเลตน,นะดังนั้นเขาบรรดาานาลายจงจําไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้แม้แร่รูปเป็นทุกขังมันเป็นปฏิปกาธลกเราไม่ควรจะยึดถือรูปของเราไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่น ไม่ควรยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราให้ออกหา่างจากความปราถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเป็นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุมีจิตารเกียดชี่อสิ่งท่างหลายเรานีเป็นปัจจัยใหงความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เมื่อจิตใจเขาหลุดลอยจะลงในการขอรูปท่านกบเป็นพระอรา,าันมันเป็นของไม่ยากอัลต่อทจะนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจคอยใจออกให้สภาวนาและพิจารณาตามมัติยาสายขึ้นกว่าจะรีบขึ้นยานบอกหเวลา